สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้าติดตามรับชมช่องนางน้อยชาแนลนะคะ มื้อนี้ นางน้อยสิพาท่านผู้ชมมาเห็นมะขามแช่อิ่ม นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนสิเสื่อมน้ำเสื่อมก่อนค่ะ อันนี้แช่น้ำปูนใส่แล้วค่ะ คืนนึง แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักใหญ่นะคะพี่น้องบ่ได้ฟักน้อย ที่เพิ่นว่าพันธุ์จากเพชรบูรณ์นั่นแหละค่ะตัวนี้แหละค่ะ สิเสร็จกินเองค่ะ มะขามแช่อิ่ม เดี๋ยวรอเสื่อมน้ำตาลเสื่อมอย่างขั้นตอนไม่แค่นั้นแหละค่ะ ยากแต่ตอนแกะค่ะ แกะแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือน้ำปูนใส่คืนนึง อันนี้เชื่อมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแดงเลยค่ะ ขั้นตอนคือเชื่อมน้ำตาล เสร็จแล้วก็พักให้มันเย็น พอเย็นแล้วเราก็เอามะขามลงแค่นั้นแหละค่ะ แช่ไว้ ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อก็กินได้แล้วค่ะ ตอนนี้รอน้ำเชื่อมให้มันเย็นเลยค่ะเด้อ แล้วจังสิ เอามะขามแช่ลงไป สิลองเบิ่งค่ะ จะลองดูเด้อค่ะเด้อ แซ่บคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณ2-3 มื้อ เชื่อมก็เย็นเลยเด้อค่ะ สิ ตักเอามะขามลงก่อน โอ้ย อยากใช้มือเด้เนาะ โอ้ใหญ่แท้ได้พี่น้องเลยโอ้ย ฝักหนึ่งฝักหนึ่ง เดี๋ยวสิเทลงเลย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ให้มันท่วม พอดีแล้วค่ะซ้ำนี้ นี่ออกก่อน เอาค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะมะขามแช่อิ่มของเฮา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนประมาณ2 มื้อค่ะ สิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ